คนอยู่ไหนบอกหน่อย อยู่ตรงไหน หึ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ฉันไม่ทำขนมตรงนี้
อะไร
ถอยหน่อย โนโน ถอยหน่อย
คนอยู่ไหนนะ เฮ้ย อยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยอยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยอยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยอยู่นี่หรือเปล่า อะไรนั่นคืออะไรคะ นั่นคืออะไร พี่หมี เสียงอะไรพี่หมี ฮะ เสียงมาจากฮะ เสียงมาจากไหนฮะ ฮะ เสียงมาจากไหนเนี่ย